สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมา ตัดกิ่งของ ต้นปาริชาตินะคะ นี่ ต้นปาริชาติหรือว่าต้นทองหลางลายนะคะ อันนี้ก็ เคยทำปักมา ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ปักไว้20กว่ากิ่ง ได้กิ่งเดียวนะคะรอดกิ่งเดียว ตอนนี้ก็เลยต้องปักใหม่นะคะ พอดีหลวงพ่อแก หลวงพ่อท่านเนาะ อย่าไปเรียกแก สอบถามมาก็บอกว่า ติดยากมากเลยปีที่แล้ว ไม่ใช่ปีที่แล้วตั้งแต่ทำปักชำมานะคะ เขาเป็น ไม้ที่ปักชำ ติดยากมากนะคะเพราะว่าปักชำมาหลายรอบนะคะ บางทีก็ได้แค่กิ่งเดียว บางทีก็ได้ 2-3 กิ่ง ก็ คนนู้นแบ่งไปคนนี้แบ่งไปส่วนที่จะทำโดยตรงก็ ติดกิ่งเดียวนะคะ คือใช้กิ่งใหญ่โดยมากไม่ค่อยติดนะคะต้องใช้ยอดแบบนี้นะคะ ปักชำไว้ ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆนี่ใบลายสวยนะคะ ใบของเขานี่คือใบของต้นปาริชาตินะคะหรือว่าทองหลางใบลายนะคะ หรือจะเรียกทองหลางด่างทองหลางทองก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเรียกกัน แต่วันนี้ก็คือ ไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ20กิ่งได้1กิ่ง นี่หมายถึงว่าไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่กิ่งที่บ้านไร่วังพยอมเอามาปักเล่นๆไว้ ตัดมาแต่ในสวนป่านะคะ กลับติด ตัดยอดมานะคะเด็ดยอดมา พอดีเลยรถเขาไถแล้วเขาชน กิ่งแบบนี้นะคะหักมา ก็เลยถือเอามาบ้านก็มาเสียบดินเขาไว้อุ้ยติดง่าย ไม่น่าเชื่อ อันนี้เพลี้ยเริ่มลงนะเนี่ย เพลี้ยเริ่มลงยอดนะเนี่ย เดี๋ยวก็ปักไว้ก่อน ไม่ได้ลองทดลองปักด้วยดินล้วนๆอาจจะติดดี เพราะอันนี้ปักด้วย แกลบดำนะคะ เลยถึงไม่ค่อยติดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ที่ปักเล่นๆนั่นคือปักลงกับ ดินปกติเรานะคะ ก็ถ้าอยากได้จริงๆก็ต้องรอกันนะคะหรือจะหาที่อื่นก่อนที่อื่นที่เขามีพร้อมก็มีเยอะนะคะ ตาม Lazada ตาม Shopee ต่างๆนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี่ไม่ติดให้นะคะ ก็ ต้องลุ้นกันหน่อย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะติดหรือเปล่านะคะ ฝนฟ้าวันนี้ก็ไม่เป็นใจเลยเหมือนกัน ใบของทองหลางนี่มีประโยชน์นะคะ เป็นได้ทั้งอาหารแล้วก็ เป็นได้ทั้ง สมุนไพรนะคะเป็นไม้ประดับแล้วก็ทำปุ๋ย เป็นพืชในวงตระกูลถั่วนะคะ สำหรับต้นทองหลางนะคะ อุ้ย เสียงฟ้าร้องคลื่นคลื่น ฟ้าร้องคลื่นคลื่นฟ้าร้องวิ่งล่องใต้ ก็หมายถึงว่า ฝนใกล้หมดแล้วนะคะ เห็นเมื่อ วันก่อน เขาประกาศว่า ฝนจะหมด ภายในเดือน กันยานี้นะคะโอ้โหใจไม่ดีเลย ต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอมปีนี้กะปลูกเต็มที่ ก็ได้ปลูกนิดเดียวนะคะไม่กี่ต้น เฉพาะไม้ป่านะคะปลูกไม่ได้กี่ต้น แต่ปลูกไม้ผลก็พอสมควร ในหน้า10ต้น ฝรั่ง5ต้น แล้วก็ จะมี ต้นพีนัท นี่ อันนี้เป็นต้นใหญ่ เดี๋ยวจะเอาไปปักต่างหาก ต้นนี้ที่บ้านไร่วังพยอมได้ปักชำนะคะ เป็นกิ่งเล็กต่างหาก แต่ใบสวยมากเลยนะคะ ที่ว่าปักเล่นๆนะคะ กลับได้ดีนะคะ ได้ต้นเดียวจริงๆแต่สวย ใบเริ่มลายตั้งแต่ต้นยังเล็กนะคะ ปกติแล้วต้องให้สูงขึ้นมาอีก สักประมาณเม็ดหนึ่งถึงจะลายนะคะ อันนี้ลายตั้งแต่ต้นเลยนะคะ อันนี้คือต้นทองหลาง หรือว่าต้นปาริชาตินะคะ ดอกจะเป็นสีแดงอมส้มนะคะ สวยมากนะคะ ช่อยาวเป็นฟุตเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นที่บ้านไร่วังพยอมจะปักชำไว้ใหม่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ